ตอนนี้เราอยู่ที่ ลานจอดรถสมาคมแต้จิ๋วนะครับ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีที่จอดแล้วนะฮะมีรถลูกค้า2คัน ก็เลยมาจอดตรงนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับลานโล่งมาก นะ แล้วก็จริงๆเนี่ยตรงเนี้ย หลังกำแพงจะเป็นป่าช้านะครับป่าช้าวัดดอน เรา กะว่าเดี๋ยวคืนนี้จะลองนอนกันตรงนี้ นะเพราะว่าดูแล้วบรรยากาศมันได้เลย นี่ ไม่น่ากลัวครับมียามเฝ้าประตูอยู่นะฮะ ตรงนี้เป็นสมาคมแต้จิ๋ว เดี๋ยวตอนเช้า เราจะมาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับข้างหลังเนี่ย ที่เมื่อก่อนเป็นป่าช้าตอนนี้เขาทำเป็น สวนสาธารณะนะเดี๋ยวตื่นเช้ามาจ็อกกิ้งกัน นี่ จัดที่นอนแล้ว พร้อมนะนอนนี้นะ บรรยากาศตอนเช้าที่สมาคมแต้จิ๋วนะฮะเมื่อคืนเราก็จอดนอนกันที่นี่นะฮะ เปลี่ยนฟิลครับ แดดร้อนนะฮะกรุงเทพ ที่นี่นะค่าจอดวันละ120นะครับค่าจอดเนี่ยแพงนะฮะใจกลางเมือง แต่บางทีเราก็ต้องมาจ่ายให้เพราะว่า รถลูกค้าเราเข้ามา เต็มและเข้ามา2คันแล้วของเราก็เลยต้องหลบมาจอดตรงนี้ เดี๋ยวหลังจากดื่มกาแฟเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเดินในป่าช้า นะฮะไปดูสวนสาธารณะแล้วก็ไป ออกกำลังกายกันหน่อยฮะ วันนี้ก็ง่ายๆไปก่อนนะครับ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากนะ กาแฟเสร็จเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินที่ สุสานนะฮะประตูด้านหลังนี้นะครับ จะพาไปเดินเล่นนะฮะ ประตูนี้นะครับก็จะเป็นประตูไปสู่ ดินแดนหลังความตายนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวนี้เขาทำดีแล้วนะ นี่นะครับ เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ นั่นรถเราก็จอดอยู่ตรงนั้น นะฮะ มีแค่กำแพงกั้นเท่านั้นเองนะครับ นี่ เขาเปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะนะครับแต่หลุมฝังศพก็ยังคงเอาไว้อยู่ ข้างหน้าเป็น หลุมฝังศพใหญ่นะฮะเป็น ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เด็กๆผมก็จะมา กลิ้งเล่นบนเนินนี่แหละฮะ จะเป็น ที่ฟังตำนานมาตอนเด็กๆนะเป็นพี่น้อง3 คน อยู่ในนี้ นะแล้ววิวข้างหลังเราก็จะเป็นเมืองแล้วนะครับ ใจกลางเมืองนะฮะตรงนี้ ป่าช้าวัดปกนะครับติดกับป่าช้าวัดดอนเลย นะป่าช้าวัดดอนนี่เมื่อก่อนก็ขึ้นชื่อนะ แต่ตอนเนี้ย มันไม่มีความน่ากลัวเหมือนเดิมแล้ว สวยงามครับ มี ฟิตเนสนะฮะ รู้สึกว่าจะจ่ายปีละ30 บาทเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็น้องหมาของผมนะครับซูซี่ ก็ฝังอยู่ที่นี่เดี๋ยว ผมจะไปเยี่ยมซูซี่หน่อย เจอน้องเหมียวเฝ้าประตู น้องเหมียว นำไปเลย นำไปหาซูซี่หน่อย นำไปหาซูซี่หน่อยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ซูซี่ จะอยู่ที่นี่แหละครับ เพื่อนๆเยอะนะฮะที่นี่เพราะว่า เจ้าแฟกมาก่อนหน้านี้ เจ้าจำลองก็ฝังอยู่ที่นี่ ไปไหน มีร้านกาแฟเก๋ๆด้วยนะครับ วิ่งเสร็จแล้วมานั่งพักทานกาแฟกันก่อน ฟิตเนสครับ ผมก็เคยสมัครไว้นะ ปีหนึ่งมาครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราก็ไม่ได้สายออกกำลังกายสักเท่าไหร่นะฮะแต่วันนี้ นะฮะ นานๆมาทีก็ บรรยากาศดีครับ ร่มรื่น ก็จะมี กลุ่มต่างๆนะฮะ พวกผู้สูงวัยก็จะ นัดมาเจอกันตรงนี้ มีร้องคาราโอเกะด้วยกลุ่มแบดมินตัน มีห้องน้ำห้องอาบน้ำบริการด้วยนะครับ เผื่อว่าใครสนใจอยากจะมาตามรอยนะจอดนอนเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้ครับ กลับแล้วนะครับเดินเล่นแค่รอบเดียวพอละ สมัยเด็กๆผมมาทุกปีนะครับเขาจะมี เทศกาลไหว้ แปะกงนะฮะ จะมีงิ้ววันนี้เดี๋ยววันนี้ครับวันนี้ก็จะมีงิ้ว แต่เมื่อก่อน ตรงนี้จะมี อะไรนะหนังกลางแปลง นะผมเด็กๆเนี่ยชอบมากหนังกลางแปลงแต่ก็ซื้อของกินแต่ก็มีความทรงจำที่แบบโอ้โหไม่ลืมเลือนนะฮะ ปั่นจักรยานมานะครับจอดทิ้งเอาไว้แล้วก็มี วัยรุ่นมาขอยืม ไอเราก็ใจดีนะให้เขายืมไปแล้วก็หายไปเลย ฮาโลมาสเตอร์นะแต่งเต็ม เด็กๆจำได้แต่งไป 7-8 พันบาทถือว่าแพงมากนะฮะตอนนั้น กลับบ้านไปโดนแม่ตบเอาความโง่ออกสักทีหนึ่ง ก่อนจากกันวันนี้นะครับอย่าลืมงาน SlowDrive 4 นะครับ ที่จะจัด เป็นงานไปปันน้ำใจให้น้องๆที่ โรงเรียนตชด.ต้นมะม่วง ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ครั้งที่แล้วผมแจ้งเอาไว้ว่าวันที่ 21 22 มกราคมแต่ผมขอ เลื่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนั้นจะตรงกับวันตรุษจีนเลย นะฮะก็จะขอเลื่อนไปอีกอาทิตย์หนึ่งเป็นวันที่ 28 นะครับ เราจะไปทำบุญกันไปร่วมกันแจกของค่าใช้จ่ายผมเคยแจ้งเอาไว้ว่า200นะฮะแต่ว่าผมอาจจะขอเพิ่มเป็น300เพราะว่าคิดว่า200เนี่ย อาจจะไม่พอเพราะว่า เราจะขอเก็บเป็นค่าอาหารเรามีค่าอาหารกลางวันด้วย นะครับของเราเองแล้วก็ เราเลี้ยงเด็กๆที่โรงเรียนเนี่ยฮะก็คือ300เนี่ยรวมค่าใช้จ่าย มีค่าอาหารส่วนรายได้ที่เหลือหลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะมอบให้โรงเรียนทั้งหมดนะฮะ ส่วนใครที่ มีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญอย่างอื่นนะฮะนอกเหนือจาก ค่าใช้จ่าย300เนี่ยถ้าใครอยากจะร่วมสมทบทุนไม่ว่าจะเป็น สิ่งของเครื่องใช้อาหารแห้งนะครับ อุปกรณ์การศึกษาอุปกรณ์กีฬานะครับก็แจ้งได้เลยนะครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ